เมื่อวันก่อนเรียนคุณนัทเรื่องแผนที่ประเทศไทยไหม
การบ้านแก
วันนี้เด็กๆมาเรียนเรื่องนี้กันเรื่อง เด็กๆปิดไมค์ก่อนค่ะ ทุกคนตอนนี้ทุกคนเอามือไปแตะตรงปุ่มไมค์ปิดไมค์ฟังก่อนนะ
ทำรอยปะ
เริ่มอัดเสียงแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอาหารและขนมไทย เมื่อวานเด็กๆเรียนคร่าวๆไปกับคุณครูทามบ้างแล้วใช่ไหมคะ กับครูทามก็ได้เรียนบ้างแล้วเนาะ อาหารและขนมไทย มาดูกันนะคะว่าอาหารและขนมไทยเนี่ย เด็กๆรู้จักอะไรบ้าง ใครรู้จักอาหารและขนมไทยอะไรบ้างนะ ไหนบอกหน่อยตอนนี้เปิดไมค์ได้ยังไม่เปิดให้ดูนะว่ามีอะไรบ้าง
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิอะไรอีกคะคุณนัทปิดภาพไว้ก่อน
น้ำพริกกะปิ
ต้มยำ
น้ำพริ กต้มยำ
ต้มยำ
ข้าวผัดปลาทู
ปลาทู อะไรคะช่วยกันตอบก่อนแล้วอะไรอีก
ข้าวโพด
อะไรนะคะลูก
ตอบไปเลย
ปลาร้าโอ้ยปลาร้า
ตอบเลย ขนม
ต้มตำค่ะ
ส้มตำ
ขนมถ้วย
ขนมถ้วยน้องเกลน้องเกลจ๋าน้องเกลรู้จักอาหารอะไรบ้างน้องเกล
ขนมครกแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานขนมครกอะไรอีกคะ
บัวลอย
บัวลอย
ค่ะ
มาดูกันที่ทายมาใช่หรือเปล่านะ เป็นอาหารไทยหรือเปล่านะ มาดูกันนะว่าที่ทายมาทั้งหมดใช่หรือเปล่าเอาไปดูกัน
สู้เราสู้เราสู้
อุ๊ยมาดูกันเลยนะ
ต้มยำ
นี่ไง เห็นไหม
ผัดไทย
อาหารไทยอันแรกเด็กๆเคยทายเมื่อกี้พูดอันนี้บ้างหรือเปล่า
เคยครับ
อันนี้เขาเรียกว่าผัดไทย
ผัดไทย ผัดไทย
ผัดไทย
ผัดไทยใช้กุ้งเห็นมะนาว
ใช่แล้ววันนี้ล่ะอะไรคะอันนี้อะไรคะ
นี่ครับ
อันนี้คือต่อน้ำพริกกะปิ
ปลาทูน้ำพริกหมูน้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาอะไรนะน้ำพริกปลาอะไรนะ
ปลาทู
น้ำพริกปลาทูน้ำพริกกะปิกินกับปลาทูนั่นเองเมื่อกี้ก็มีคนตอบนะคะเอามาดูอันนี้ล่ะอันนี้อะไรคืออะไร ส้มตำ ส้มตำแบบนี้เขาเรียกว่าส้มตำอะไรคะ รู้ไหม ใส่
ต้มตำไทย
ส้มตำไทย
ไทย
ส้มตำไทยนะคะแล้วมาดูภาพต่อไปภาพต่อไปมันคืออะไรมีคนตอบด้วยอันเนี้ยมีคนตอบ
เขียวกุ้งค่ะต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง อุ้ยมีคนตอบ
ต้มยำ
อุ้ย หยุดก่อน เมื่อกี้ อาหารมีหลายอย่าง ที่เด็กตอบมาถูกหมดเลยคุณนัทเลยเด็กๆตอบถูกหมดเลยนะคะ แล้วนอกจากนั้นนอกจากอาหารไทยแล้วเราก็มีขนมไทยด้วยนะคะ ขนมไทยที่เด็กรู้จักบอกคนละหนึ่งชื่อเดี๋ยวคุณนัทถามนะน้องไอรีนรู้จักขนมไทยอะไร
ไม่ขนมไทย
บัวลอย
ไม่อะไรขนมไทย
บัวลอย
ไม่ใช่ลูก
เดี๋ยวคุณนัทถามทีละคนถามน้องไอรินก่อนไอรินรู้จักขนมอะไรคะ
น้องหมูไก่
ขนมจีบค่ะ
ใช่ไหมคะ
ขนมจีบขนมจีบเป็นขนมไทยหรือเปล่านะคิดดูดีๆนะ
เมื่อวานยายซื้ออะไรมา
กินชานมไข่
ขนมครก
คก
ขนมจีบมันจะเป็นขนมของคนจีนนะคะมันมาจากจีนมันยังไม่ใช่ขนมไทยล้วน
ครับ
อ้าวเอาใหม่เดี๋ยวถามน้องน้ำฝนเดี๋ยวน้องไอรินกลับมาตอบใหม่นะน้องน้ำฝนขนมอะไรคะที่เป็นขนมไทยที่หนูเคยทานด้วย อะไรคะ
ค่ะ
อะไรนะลูกอะไรนะไม่ได้ยินค่ะ
วันนั้น วันนั้นที่ลุงหนึ่งเอามาให้กิน
อ่ะ ได้ยินไม่ชัดพูดใหม่ลูกน้ำฝนคืออะไรคะ
ก็กินอะไรนะ ไม่ใช่ขนม
ต่อมาน้องไอติมไอติมเคยทานขนมไทยอะไรบ้าง
ลูกชุบ ใช่ไหม ตอบคุณครูนะ
ฮะ ขนม
ใช่แล้วครับ ค่ะ
ไอติมเคยทานอะไรครับ
ลูกครับลูก
อาลัวอาลัวต่อมาน้องมีนาเคยทานขนมไทยอะไรคะมีนา
น้องเคยกินบัวลอยค่ะ
ดู
บัวลอยค่ะต่อมาน้องเนยน้องเนยเคยทานขนมไทยอะไรคะ
ลูกชุบ
ลูกชุบถูกต้องน้องจอจอเคยทานขนมไทยอะไรคะ
ทอด
อ๋ออะไรนะลูกอะไรนะอะไรนะบอกใหม่ที
อาลัวครับ
ทองหยิบทองหยิบต่อมาน้องเกลเคยทานขนมไทยอะไรคะ
ส่ง
น้องมีตังเข้ามา
ใช่ไหมคะ
ไอ้ทอง
แล้ว
น้ำตังเข้ามายัง
เกลเคยทานอะไรนะลูก สาคู
มีตังเข้ามา
ดูนะสาคูสาคูเป็นยังไงสาคูเปียกข้าวโพดหรือสาคูก้อนๆใส่หมู
เข้ามายัง
มีตังสวัสดีค่ะ
คุณครูครับ ขอไป สวัสดีนะครับ
ตัง
ต่อมาต่อมา
ใช่ป่ะ
น้องกอย่ากอย่าขาเคยทานขนมไทยอะไรนะลูก
มีตังไม่มาอยู่ตรงเนี้ย
มันมีเขาเข้ามาคนสุด
อะไรนะลูกกอย่าเคยทานอะไรนะลูก
แล้วมีตังจะเห็นหนูไหม
เห็นค่ะเห็นหมดทุกคนเลย
ว่าไงครับไอติมไอติมเดี๋ยวฟังเพื่อนก่อนนะ
สวัสดีไหมครับ
อะไรนะลูก
ปล่อย
กอย่ากอย่าเคยทานขนมไทยอะไรคะ
แล้วค่ะ
เดี๋ยวจะคิดเลื่อนลูกเดี๋ยว
ซาลาเปาเหรอลูก
นี่ฟังหนูเฉยเพื่อนเห็นทุกคนเลยลูกหนูอยากเห็นใครอะหนูก็เลื่อนไปหน้านั้น
ใช่ไหม ซาลาเปามันเป็นขนมของคนจีนนะลูก
คุณนะคะ
หนูก่อนอยู่กับคุยอยู่
ว่าไงคะลูก
มีตังเข้ามาแล้วค่ะ
ค่ะเห็นแล้วค่ะต่อไปน้องอิงน้องอิงหนูชอบทานขนมไทยอะไรคะเคยทานอะไรคะ
ไปทอดค่ะ
ฝอยทองเหมือนจอจอเลยน้องยาย่าน้องยาย่าชอบทานขนมไทยอะไรคะเคยทานอะไรคะ
ขนม
ก็ดี เพื่อนเพื่อนเห็น
ขนมปังใส่นมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะน้องมีตังวันนี้คุณนัทกำลังสอนเรื่องอาหารกับขนมไทยน้องมีตังเคยทานขนมไทยอะไรคะ
ครูนัทคะขออนุญาตวิฉีดได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ อ่ะมีตังเคยทานขนมไทยอะไรลูก ไอติมเปิด
ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตมันไม่ใช่ขนมไทยนะลูกช็อกโกแลตไม่ใช่ขนมไทยนะ เอามาดูกันว่าขนมไทยมันมีอะไรกันบ้างจริงๆแล้วนะ มาดูกันอุ้ยขนมไทยนี่น่าทานหมดเลยอ่ะ อันเนี้ยเด็กๆชอบอันนี้คืออะไรคะ เด็กๆรู้ไหมคืออะไร
ลูกชุบ
ขนมไทย
ขนมลูกชุบเมื่อกี้ใครตอบยกมือหน่อยใครตอบลูกชุบ
เลยยกมือขึ้น
เก่งมากเลยคนที่ตอบนะคะเด็กๆค่ะลูกชุบเป็นขนมไทยนะคะมีรสชาติหวานเขานำถั่วนะคะถั่วมากวนกับกะทิใส่น้ำตาลใส่เกลือนิดหน่อย
ดูรูปหนูทำไมคุณครูคงไม่ดูว่ามันเป็นรูปอะไรบ้าง
แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆเป็นรูปร่างตามที่เราชอบ
เนี่ยแล้วต่อไปรูปอะไร
แล้วก็มาชุบด้วยวุ้นสีนะคะจึงแวววาวแล้วก็มีสีสวยงามนะคะเอามาดูต่อมา นอกจากลูกชุบแล้วมีขนมอะไรอีกเด็กๆจะรู้จักไหม อุ้ยมีคนตอบไหมเนี่ยขนมอันนี้มีคนตอบไหมคะเมื่อกี้มีไหม
อะไรคะอันนี้ โอ้ทอง
ใส่ค่ะ
ทองหยิบทองหยอดแล้วมันจะ
จริงๆถ้าเด็กมาโรงเรียนนะคะน่าจะให้เลือกทำขนมเลยอันนี้คือ
ขนมไข่ข้าว ทองค่ะ ไว้ทองค่ะ
ค่ะ
ไว้ทอง
ฝอยทองอันนี้ล่ะมันคืออะไร เนี่ย
ห
ทองอะไร
ยอด
ทองหยอดอันนี้ล่ะอันเนี้ย
ทองหยอด
เขาจุ่มมาทองหยิบเก่งจังเลยถูกต้องเลยค่ะมาดูต่อมา
หยิบค่ะ
อุ๊ย อันนี้เป็นขนมปักใต้ขนมปักใต้คุณนัทเป็นคนใต้คุณนัทก็เลยเอาขนมปักใต้มาสอนด้วย
ขนมโค ครับ
อุ๊ยทำไมรู้จักล่ะ
ขนมโค ขนมโค
ขนมโคถูกต้องเลยขนมโคข้างใน
ขนมค่ะ
เขาจะใช้แป้งข้าวเหนียวกับน้ำตาลนะคะทำง่ายมากๆเลยนะคะอันเนี้ยแล้วก็เอาแป้งข้าวเหนียวมานวดแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็มาห่อหุ้มนะคะแล้วก็ไปลวกแล้วก็มาคลุกกับมะพร้าวใส่เกลือ ที่เป็นสีสีเขาก็ใช้สีน้ำเงินใช้ดอกอะไรนะที่เราเรียนเลี่ยงสีไป สีน้ำเงินก็ใช้ดอกอะไรคะ
ดอกไม้ค่ะ
ดอกอัญชันสีเหลืองเขาใช้จากอะไรเขาไม่ใช้สีผสมอาหารเลยนะเขาใช้พืชเด็กๆว่าสีเหลืองได้จากอะไรบ้าง
อัญชันค่ะ ปลารส
ฟักทองสับปะรดมันมีรสเปรี้ยวลูกเขาไม่นำมาทำขนมนะคะ ใช้ฟักทองแล้วสี ส้มๆล่ะสีส้มๆเด็กๆคิดว่าเขาเอาอะไรมาทำ
ฮัลโหลครับ
อะไรนะลูก
แครอท
แครอทสีที่เป็นออกน้ำ สีที่เป็นออกเทาๆเขาใช้อะไรนะ
โอ้ไม้สีทองนั่น
ใคร คิดออกบ้างเขาใช้เผือกเห็นไหมแล้วก็สีแดงๆเขาใช้ดอกเฟื่องฟ้าหรือดอกกระเจี๊ยบนะคะมาทำก็ได้ เอามาดูกันนะคะ เมื่อกี้มีคนตอบขนมนี้ด้วยคือขนมอะไรคะ
บัวลอย
เว้ยเห็นแล้วอยากกินไหม
ค่ะบัวลอยค่ะ
บัวลอย
รอค่ะ
ใครเคยทำบ้างคะบัวลอยใครเคยทำบ้างคะ
หนูค่ะหนูเคยกินค่ะ
น้องเคยกินตั้งนานแล้ว
ใช้แป้งข้าวเหนียวกะทิน้ำตาลทรายนะคะหรือน้ำตาลปี๊บ
เออ ค่ะ
เอาละเด็กๆดูนะเด็กๆฟังดีๆนะวันนี้มีกิจกรรม
ได้เรียนนี้ที่หนูเคยกินตั้งนานแล้วอ่ะ
ให้เด็กๆกับคุณพ่อคุณแม่เอาทุกคนปิดไมค์ก่อนนะคะปิดไมค์ก่อน
เออ เคยกิน แล้วหนูก็เผ็ดได้ กินมันเหม็น
ปิดไมค์ก่อนลูกเสียงมันแทรกมานะคะ ให้เด็กๆกับคุณพ่อคุณแม่เลือกทำอาหารหรือขนม ที่เด็กๆอยากจะทานแต่ไม่ซ้ำกับเมนูที่เราเคยทำไปแล้วนะ อย่างเช่น เด็กๆชอบทานบัวลอย เดี๋ยวคุณน่าจะมีวิธีการสอนบัวลอยหรือเด็กๆอยากจะทำขนมโคเดี๋ยวคุณน่าจะแชร์ลิงก์ขนมโคลงไปในกลุ่มแล้วเด็กๆมองและเด็กๆอยากจะทานอะไรเด็กๆก็บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ มีการบ้านเกี่ยวกับการเรียนการสอนเรื่องอาหารและขนมไทย ให้หนูเลือกทำอาหารหรือขนมที่หนูชอบหนึ่งอย่างแต่ ไม่รบกวนพ่อแม่นะคะถ้าเผื่อว่าพ่อแม่ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าพ่อแม่ติดทำงานหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าสะดวกก็ทำมานะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณนัทดูเดี๋ยวเราจะไปดูกันหนึ่ง ให้เด็กๆเลือกนะบัวลอยอันนี้เป็นเด็กๆเด็กๆเวลาทำบัวลอยเด็กๆจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยได้ฝึกปั้น แล้วได้เรียนรู้เรื่องการนำสีมาใช้ด้วยปกติอยู่ที่โรงเรียนคุณนัทจะสอนทำเองเลยนะ สอง ฝอยทองฝอยทองทำง่ายมากเลย ถ้าทองหยอดจะทำยากขนมจีบจะทำยากฝอยทองเด็กๆได้เรียนรู้การแยกไข่แดงกับไข่ขาวแล้วเอาไข่แดงนะคะ มาใส่ในกลวยใบตองแล้วก็เอาน้ำเชื่อมมาใส่ลงไปแล้วก็โรยไปโรยมาแล้วก็ตักขึ้นมากลายเป็นฝอยทองเลย เดี๋ยวคุณนัทจะส่งคลิปไปให้ดูนะ สามต้มยำใครชอบรสแซ่บก็ทำต้มยำได้เลยนะคะ ต้มยำกุ้งหรือต้มยำอะไรที่เด็กชอบก็ได้นะคะเนื้อสัตว์นะ สี่ขนมโคเห็นไหมขนมโคใช้แป้งข้าวเหนียวนวดคล้ายๆกับบัวลอยแต่เขาใส่น้ำตาลเข้าไปข้างในนะคะ ห้า ส้มตำซึ่งบางคนน่ะมีเครื่องอยู่แล้วที่บ้าน สามารถจะตำส้มตำมาโชว์เพื่อนๆได้เลยนะคะ ที่บ้านบางคนกินส้มตำเป็นอาหารประจำทุกวันเลยเหมือนบ้านคุณน่าจะมีเครื่องส้มตำตลอดเลยนะคะ กับต้มยำกุ้งเนี่ยคุณน่าจะมีตลอดเลยอ่ะเดี๋ยว
เคยกินค่ะคุณครูอร่อยมาก
นะอยากจะทำกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะ
ค่ะ
ว่าไงคะใครเรียกคะลูก ใครเรียกนอ
หนูทำขนมบัวลอยเป็นแล้วก็ทำส้มตำเป็น
ทีนี้วันนี้มีตังอยู่บ้านใครคะวันนี้น้องมีตังอยู่บ้านใครคะ
หนูอยู่บ้านตัวเองแล้วค่ะหนูไม่อยู่บ้านป้าแล้ว
อ๋อโอเคค่ะงั้นมีตังถ้าเผื่อว่ามีตังหรือใครก็ตามอยากจะทำขนมอะไรหนูเสนอคุณพ่อคุณแม่นะ ว่ามีการบ้านแบบนี้แม่จะสอนหนูทำอะไรได้บ้างต้องเอาคุณพ่อคุณแม่สะดวกด้วยนะคะไม่รบกวนท่านมากนะเพราะว่าท่านก็ทำงานเหนื่อยแล้วเข้าใจไหมคะลูกเข้าใจไหมคะเด็กๆโอเคไหมโอเคไหมยกมือหน่อยใครโอเคยกมือให้ดูหน่อย
ค่ะ
โอเคค่ะมาดูกันนะ แล้วต่อมามาดูเดี๋ยวคุณนัทจะมีให้ดูอีกนะ ต่อมานอกจากอันนี้แล้วคุณนัทจะมีคลิปให้เด็กๆดูด้วยนะไปดูกัน อ๋อมีอีกหนึ่งอย่างลืมเลยคือน้ำพริกกะปิเด็กๆบางคนก็ชอบกินน้ำพริกปลาทูแล้วเด็กๆบางคนไม่ชอบเลยเพราะว่ากะปิเหม็นไหนใครเหม็นกะปิบ้าง ไหนใครรู้สึกว่ากะปิมันเหม็นบ้างไหนยกมือให้ดูหน่อย โอ้โหโอ้โหแล้วใครชอบกินน้ำพริกปลาทูตั้งแต่เล็กๆแล้ว มีคนกินเป็นไหมโอ้มียาย่ากินเป็นน้องมีนากินเป็นน้องเนยกินเป็นน้องเกลกินเป็นโอ้
หนูกินเป็นค่ะ
โหกินเป็นหลายคนเลยเก่งจังเลยลูกคุณนัทตอนเล็กๆได้กินน้ำพริกกะปิอ้วกตลอดเลยมาดูนะคะ
หนูกินเป็น
คุณนัทมีคลิปให้ดูก็คือ เดี๋ยวอันนี้ข้ามไปก่อนคุณนัทมีคลิป สอนทำอะไรเด็กๆตั้งใจดูนะพร้อมยังพร้อมยัง ดูนะอันนี้เขาจะไปแบบรัวๆนะ เดี๋ยวคุณนัทเปิดเสียงให้อีกนิดนึง ได้ยินชัดไหมคะได้ยินชัดไหม อันนี้เป็นคลิปตัวอย่างเดี๋ยวจะส่งไปทุกคลิปเลยให้ไปเลือกทำ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ามะอะไรคะ มะอะไรคะ
มะพร้าวกะทิ
มะพร้าวนี่เขาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า
ว้าว
เขาจะทำขนมอะไรนะเด็กๆทายสิทายสิ
กะทิ
ฮะ
กะทิ
ใช่เหรอ คุณนัท
บัวลอยค่ะ
บัวลอยอ่ะมีคนทายว่าบัวลอย
บัวลอยค่ะบัวลอยค่ะ
คนทายว่าบัวลอยเดี๋ยวดูนะว่าถูกหรือเปล่า นี่ใบเตยเขาใส่ใบเตยให้มันน้ำที่ลวกเนี่ยหอมนะคะ
ค่ะ
ขนมไทยนะขนมไทยชอบใช้ใบเตย อุ้ยอันนี้แป้งข้าวเหนียวเขาบอกว่าใช้แป้งข้าวเหนียว แล้วก็แป้งมัน2ช้อน แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปด้วย ใส่น้ำเย็น แล้วก็ ล้างมือให้สะอาดนะถ้าเด็กไม่ใส่ถุงมือเหมือนเขาล้างมือให้สะอาดแล้วก็นวด ดูทันไหมดูทันไหม นวดจนแป้งเหนียวติดแบบนี้เลยนี่
ไป สวย
ดูต่อดูต่อ ทำใหม่อีกทำใหม่อีกอ่ะ นี่ทำเหมือนเดิมเลย แสดงว่าเขาต้องทำเป็นยังไงนะเมื่อกี้
ถ้าย้อนกลับ
ได้แป้งสีอะไรไปคะเมื่อกี้ได้แป้งสีอะไรไปคะเด็ก
สีขาว
ๆอ้าวตอนนี้เขามาหยดสีอะไรลงไปเด็กๆดูนะเขาหยด
สีเขียว
เขียวจากน้ำใบเตยอ่ะมาดูกัน
ค่ะ เดี๋ยวค่ะ
อุ้ยแล้วเราจะได้แป้งสีอะไรคะ คิดว่า
และเป็นสีเขียว
เขียว
ค่ะ
จริงหรือเปล่า
เดี๋ยว
สีเขียวครับ
เขาหยดน้ำใบเตยลงไปแล้วจะได้แป้งสีเขียวจริงหรือเปล่านะ อ้าว อุ้ยอุ้ย นี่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 โอ้นวดจนละเอียดเลย
โอ้ เยอะ
จริงๆมันสามารถที่จะใช้ หลายๆสีได้แต่อันนี้คุณนัทเอาคลิปสั้นๆมาให้ดูนะคะ เพราะว่าถ้าคลิปยาวเด็กๆจะดูได้ไม่หมดอ้าวเขาปั้นเป็นเส้นยาวๆ แล้วเอามาทำยังไง เอามารวมกันอ้าวเขาใช้ตัดนะเขาไม่ได้ใช้เป็นก้อน ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็ทำเป็นไง
ก็จะ
ก็ทำแบนๆด้วยอ่ะเด็กๆแล้วก็ใส่อะไรเข้าไปใส่มะพร้าวอ่อนลงไป โอ้เป็น ขนมบัวลอยมะพร้าวอ่อนหรือเปล่านะเมื่อกี้
ขนมโขง
นี่ห่อเลยเห็นไหมบีบก่อนนะบีบแบนๆแล้วก็ห่อ อยากทำไหมอยากทำไหม อุ้ย ทำเร็วมากเลยอ่ะ อ๋อแป๊บเดียวเห็นไหมว่าเขาจะรองแป้งเอาไว้ด้วยเด็กๆเห็นไหม เห็นไหมเขาจะรองแป้งไว้ข้างล่างกันไม่ให้มันติดไม่ให้ก้อนที่เราปั้นเนี่ยมันติดกับภาชนะนะคะก็คือถาด ตอนนี้ก็ใส่หางกะทินะก็ใส่หางกะทิใส่ใบเตยอีกแล้ว นี่ใส่ใบเตยอีกแล้ว
บัวลอย
ใบเตยทำให้กลิ่นของกะทิหอม
บัวลอย
ตกลงมันจะเป็นอะไรนะเอาเดาได้ยังตกลง
บัวล
บัวลอย
อย
ทุกคนเริ่มรู้แล้วว่าเป็นบัวลอย ใส่น้ำตาลทรายลงไป นี่เห็นไหมเขาใส่น้ำตาลทรายลงไป ใส่เกลือป่นด้วย อ้าว ทำไมเขาใส่หางกะทิเนาะดูนะ
อะไรไหนหมดแล้ว
อุ๊ยแล้วก็ใส่หัวกะทิ
ขนมโค
อ้าว
ครับขนมโค
หัวกะทิกับอะไรนะเด็กๆดูซิอยากทำขนมไหม
ขนมโคครับผมขนมโค
อยากทำขนมโค อ้าว นี่เขาใส่หัวกะทิด้วย แล้วก็ตัก อ้าว ดูนะ ขั้นตอนนี้ ไม่ใช่ละ ขั้นตอนนี้เมื่อกี้เขาเอาบัวลอยมาต้มในน้ำเห็นไหมคะ บัวลอยมันดิบอยู่ใช่ไหม เม็ดบัวลอยที่เราปั้นแล้วผึ่งเอาไว้แล้ว เขาก็เอามาต้มลงไปในน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อน เราทำเองคนเดียวได้ไหม น้ำร้อนเด็กๆว่าได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ได้ต้องทำ
ได้ค่ะ
คุณนัทจึงบอกว่าต้องทำกับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะเราเดี๋ยวจะต้องกินของพ่อของแม่
อ่ะ
หัว
อุ๊ย วิธีการดูว่าแป้งสุกหรือยังเขาบอกว่าให้ดูว่าแป้งมันลอยขึ้นแป้งมันลอยขึ้นมันจะสุกนะคะ
แต่มันจะร้อน นะ แต่นี่แบบ โอ้โห
นี่แป้งลอยๆคือสุก ถ้าจมอยู่แสดงว่ามันดิบ
ไม่ใช่
เขาจึงเรียกว่าขนมบัวลอย เห็นไหม พอปั้นลงไปแล้ว
โอ้
พอแป้งสุกแล้วมันจะลอยขึ้น
เดียวเลย
เห็นยังเอ่ย
เสร็จแล้วครับ
อ้าว เห็นแล้วใช่ไหม
นี่แหละค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
แล้ว
เด็กๆคิดว่าเด็กๆอยากทำ
เห็นแล้ว
ค่ะ
ไหมบัวลอยเนี่ยอยากทำไหมคะ
แต่แข็งง่ายเลยค่ะ
อยากทำค่ะ
อยากทำแต่คุณนัทบอกแล้วนะ ดูคุณพ่อคุณแม่นะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ เป็นไงคุณพ่อคุณแม่ทำได้ อะไรก็ทำนะคะ แต่ถ้าติด แม่ไม่สะดวก นี่เขาตักมาใส่อะไรคะ ตักมาใส่ในไหนเอ่ย เมื่อกี้เขาตักมาใส่ในไหนคะ
เอา มาใส่เปลือกมะพร้าว
ใส่ถ้วย
มะพร้าวกะทิ
ใช่เลย ลอยหมดเลย เขาเอาไปแช่น้ำเย็นก่อน เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเขาเอาไปแช่น้ำเย็นก่อนให้มันกรอบ
ครูขา
ว่า ให้มันกรอบหรือให้มันแววๆลูก
แต่หนูจะทำลูกเล็กหนูทำลูกใหญ่แต่หนูติดคอค่ะ
เหรอคะ คุณนัทถามหน่อย เขาเอาบัวลอยไปแช่น้ำเย็นเนี่ย ให้บัวลอยมันกรอบหรือให้บัวลอยมันแววๆขึ้น ใครรู้บ้าง
เร็วขึ้นค่ะ
แววๆขึ้น
แววแววค่ะ
เออ เออ
เอาไปทอดค่ะแล้วมันก็จะกรอบ
ใช่ เพราะว่า บัวลอยเขาจะไม่ทอด เขาจะไม่นิยมกรอบ เขาต้องทานแบบนิ่มๆนะคะ แต่เขาเอาไปแช่น้ำเย็นให้มันความร้อนอ่ะ
ที่นิ่มเลย
มันลดลงแล้วก็ดูแวววาวขึ้นนะคะ เอามาดูต่อ นี่ เขาทำบัวลอยมะพร้าวเขาก็เลยเอามาใส่ในถ้วย ถ้วยหรืออะไรเนี่ยถ้วยหรืออะไรคะเขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
เปลือกมะพร้าว
กะลามะพร้าวถูกต้องเลยน้องไอติมตอบกะลามะพร้าวนะคะไม่เขาใช้กะลามะพร้าวแทนถ้วยนั่นเอง
ค่ะ กะลามะพร้าว
อ้าวน่ากินไหมน่ากินไหม
กะลามะพร้าวอืม
แล้วเราก็ตักกะทิกินไปด้วยตักมะพร้าวทานได้ด้วยนี่ อ้าปากเร็วอ้าปากอ้าปากใครอยากกินอ้าปากใครอยากกินอ้าปาก
ข้าว
โอ้ยอร่อยไหมใส่ไปแล้วคำหนึ่งอร่อยไหมเคี้ยวอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อร่อยใหญ่เลยกอย่าอร่อยไหมกอย่าปากคะ
อร่อย อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
กินอีก
อ้าวอร่อยมากเลย
ปลาทู
อ้าวเราดูจบไปแล้วใช่ไหม
อร่อยนะ คุณชูเลย
อุ้ยเห็นแล้วอยากทาน ไหนใครอยากทำบัวลอยยกมือใครอยากทำบัวลอยใครอยากทำบัวลอย เอามือลงอ่ะใครอยากทำขนมโคใครอยากทำขนมโค โอ้โหอยากทำใครอยากทำฝอยทอง คุณนัทจะส่ง3คลิปไปให้เลือกทำนะคะเพราะว่า3คลิปเนี้ยมันทำง่ายขนมโค ฝอยทองแล้วก็ขนมบัวลอยนะคะหรือถ้าคุณพ่อคุณแม่เด็กๆทำขนมอย่างอื่นเก่งๆพาเด็กๆทำที่เด็กได้ลงมือปั้นได้ลงมือแบบแยกไข่ เด็กๆสามารถทำได้หรือจะทำกับข้าวก็ได้นะคะใครจะทำส้มตำกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะ
ค่ะ
เด็กๆมา
ทำบัวลอย
ดูงานวันนี้กัน
บัวลอย
นี่เก็บเอาไว้นะไว้ทำวันเสาร์วันอาทิตย์
จะทำบัวลอย
ค่ะ
จะทำบัวลอย
โอเคตอนนี้มาดูงานค่ะมาดูงาน ทำกัน
นี่
มาดูงานนะคะงานของเราเล่มนี้ค่ะ
นี่ มาตัดเอง นี่
เล่มทักษะสังคมเห็นไหมคะทักษะสังคมนะคะ
ทำให้หนู
ทักษะสังคมเปิดเจอหรือยังคะเปิดเจอหรือยังเอ่ย เจอยังใครยังไม่เจอ
เขาบอกว่า
ตรงนี้นะคะนี่อาหารไทยแสนอร่อยนะคะ
จ๋า
เปิดหน้าเจอไหมหน้า22ลูกหน้า22ค่ะลูก อาหารไทยแสนอร่อยนะคะ
นี่ขนมก็ได้ ต้มยำกุ้ง
เจอแล้ว
นี่ไง
เด็กๆฟังก่อนเด็กๆฟังก่อนนะคะหน้านี้
จะทำแล้ว
ทุกคนปิดไมค์ค่ะลูกปิดไมค์ค่ะ
คือบัวลอย ชอบทำขนมที่อร่อย
คนเก่งปิดไมค์นะคะปิดไมค์ค่ะ เก่งมากเลยปิดไมค์ทุกคนแล้วหน้านี้เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเลือกตัดภาพอาหารไทยด้านล่าง1เมนู เมนูแรกน้ำพริกปลาทูเมนูที่2ต้มยำกุ้ง เมนูที่3ผัดไทยแล้วนะคะหาข้อมูลก็คือ
ค่ะไม่จ้าค่ะ
หน้า22มี2กับ2ลูกเปิดเจอหรือยัง 22มี2กับ2นะคะเจอไหมคะ เจอแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เจอ ค่ะ
ลองหาใหม่งั้นฟังไปก่อนนะคะฟังไปก่อน ตัดภาพที่หนูคิดว่าหนูอ่ะเนี่ย หนูชอบกินเมนูนี้นะหนูตัดแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีวงกลมเห็นไหมมีรอยประอยู่ ให้หนูตัดนี่แล้วก็มาแปะลงไปตรงนี้เลยแปะลงไปตรงนี้มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหมเอ่ย
มองเห็นค่ะ
แปะลงไปนะคะ
เจอแล้วค่ะคุณครูนะ
จ้าแปะลงไปตรงนี้เลย เดี๋ยวนะคะ แปะลงไปในวงกลมนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ ทำยังไงอ่ะแปะลงไปในวงกลมหลังจากนั้น ก็ถามข้อมูลส่วนผสมเมนูนี่ถ้าต้มยำกุ้งให้คุณแม่เขียนให้ก่อนแล้วหนูก็มาคัดใส่ลงไปว่าต้มยำกุ้ง
ครูขา
ค่ะ
ครูขา
ใครพูดคะเนี่ยค่ะ
ทำยังไงล่ะคะเราต้องตัดกา
ตัดลูกเนี่ยหนูตัดหนูใช้กรรไกรตัดตรงนี้นะคะสมมุติว่าหนูชอบน้ำพริกหนูก็ตัดภาพเมนูน้ำพริกมาแปะหนูชอบต้มยำหนูก็ตัดเมนูต้มยำมาแปะแล้วก็มาเขียนให้คุณพ่อคุณแม่เขียนให้ดูก่อนแล้วหนูก็มาเขียนว่าเมนูที่หนูชอบเนี่ยที่หนูเลือกมาเนี่ย
อ๋อ
ว่าไงครับ
พริกปลา
แล้วถ้าเกิดเลือกตัดหนังสือ
น้ำพริก
ต้องไม่ต้องตัดหรอคะ
ปลาทู
ไม่เป็นไรลูกตัดแค่นี้เอาคุณนัทจะขีดให้ดูให้เด็กตัดเป็นอย่างนี้นะปึ๊บ
เห็ด
ตัดไปเลยสามภาพนี้ตัดตรงนี้มาเลยนะลูกตัดไปเลยไม่เป็นไรค่ะ อ้าวตัดแค่นี้เข้าใจไหมแล้วเด็กก็มาเลือกตัดเอากรรไกรนะคะตัดของตัวเองสมมติว่าชอบกินต้มยำกุ้ง ตัดต้มยำกุ้งและนำมาแปะตรงนี้เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
แล้วก็ถามคุณพ่อคุณแม่ว่าต้มยำกุ้งเขียนยังไงนะ เขียนได้ไหมต้มยำกุ้ง สมมุติว่าคุณนัทชอบต้มยำกุ้งคุณนัทก็จะ เขียนคำว่าต้มยำกุ้งลงไปเดี๋ยวนะ หนูต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ
คุณครูให้ตัดอันเนี้ย
ต้มยำกุ้งดูนะดูเป็นตัวอย่างก่อนครับจอ ต้มยำกุ้งเขียนให้คุณพ่อคุณแม่เขียนแล้วหนูก็มาคัดลงไปตรงนี้ เห็นยัง เห็นยังคะหนูก็มาคัดใส่ลงไปตรงบรรทัดนี้เลยหลังจากนั้นมีต้มยำกุ้งแล้วมีส่วนผสมอะไรบ้าง มีกุ้งอันนี้คุณพ่อคุณแม่เขียนให้หนูดูนะ นี่ตะไคร้ นี่นะคุณพ่อคุณแม่เขียนให้ดู มีพริกนี่นะมีมะนาวมีอะไรอีก มีข่าให้หนูลอกตามพ่อแม่ได้เลยนะคะ มีข่ามีใบมะกรูด มีหอมเห็นไหมเยอะแยะเลย ดูนะคะว่าเราชอบเมนูอะไรอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะมีหอมแล้วก็มีเห็ดด้วยเมื่อกี้คุณนัทมีเห็นมีเห็ดด้วย มีเห็ดอะไรก็ไม่รู้อ่ะเห็ดอะไรใครรู้จักบ้าง มีเห็ดเห็นไหมคะ เมื่อเด็กๆเขียนแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนแล้วนะคะ เด็กๆก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนัทแค่นี้เองค่ะ นึกออกไหมลูก
นึกออกค่ะ
เด็กๆเขียนให้พอดีกับเส้นนะ เมื่อกี้คุณนัทพิมพ์แล้วมันไม่พอดีเส้นนะให้คุณนัทนะ เด็กๆเขียนบนเส้นแบบนี้เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมลูก มีใครไม่เข้าใจ ใครไม่เข้าใจงานวันนี้บ้าง มีใครไม่เข้าใจงานวันนี้บ้างคะ
ใจ
ทุกคนเข้าใจแล้วนะ โอเคค่ะ เด็กๆเลือกเมนูไหน เด็กๆก็ถามคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัดแล้วก็เขียนนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ อย่าลืมนะคะทำงานของวันนี้ให้เสร็จ ส่วนเสาร์อาทิตย์มีการบ้านก็คือให้เด็กเลือกทำเมนูอาหารหรือขนมกับผู้ปกครองนะคะ เดี๋ยวคุณน่าจะส่งลิงก์อาหารกับขนมไปน้องเกลทำได้ไหมลูกทำได้ไหมคะ น้องเนยทำได้ไหมคะลูกเปิดไมค์ก่อนลูกแตะเปิดไมค์ก่อนลูกน้องเนยทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
ไหนคุณนัทอยากรู้ใครมีเครื่องส้มตำอยู่ที่บ้านแล้วบ้าง ใครมีเครื่องส้มตำอยู่ที่บ้านแล้วบ้างตำส้มตำบ่อยๆโอ้ยเนี่ยโชว์ส้มตำให้เพื่อนดูได้เลยนะ ได้ยินไหมคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวจะมีคลิปสอนอ่าน ส่งไปในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เอายิ้มยิ้มหวานๆอีกทีหนึ่งก่อน ถ่ายภาพก่อน1 2 3วันนี้มีเนยเข้า โอเคค่ะ